เพิ่มความสุขทุกวันด้วย Dutch Mill Pro Lab
หนึ่งพฤษภาคม วันกรรมกร ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนั้น พี่ต้องสู้นะ มีสถานการณ์ล่าสุดมารายงานกับท่านผู้ชมนะครับ กรรมกรข่าวของคุณกลับมาแล้ว
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้า
เฮ้ยตีทำไม อะไรตีอะไร นี่ไงก็มีนี่กรอบใหม่ กรอบสีแดง
ไหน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 
วิ่งวิ่ง นอนเหรอ
ได้แล้ว
วะเล่นต่อ
เออเออ ไปที่เจอกันไหม อะไร
ไปไปดีเทอร์กันเองไป ไปเอง
ไป
ไปดีเทอร์กัน
เฮ้ย แป๊บนึงนะ เขาขอ น้ำมันกันเยอะ
มิงกินน้ำแดงหน่อยกินน้ำแข็งไหม
เอาพี่ขอไปไป
เอาไม่กินเหรอ
เอากินแล้ว
อ๋อ
เอาให้กูด้วย เออ เข้ายัง
อืม
เฮ้ยกูกูแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี้ด้วย ของของของอย่างมีเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
เขาแบ่ง
มีมีเท่าไหร่
เขามี สาม
ฮะ
สาม
สามเหรอ
เขาแบ่งให้สิบห้า เสียสละ ไป ลุย ก็มันต้องกดปิ๊บกดอยู่ เอ้ยขอโทษขอโทษ
เอ้ย
เฮ้ยเจ๊เจ๊อยู่บน เจ๊อยู่อยู่บน เจ๊อยู่บน
หมดเหรอ
เอ๊ะตายแล้วใช่ไหม
อ่ะตายเหรอ
ตาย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 
ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยเนี่ย ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอ่ะเฮ้ยดูโอ้ยว้าวว้าวสองตัวสองตัว
เออเออไปแล้วค่ะ
สองแตกหนึ่ง แตกสอง
เอากูก็อะไรจะอยู่
อ่ะไม่เอาบล็อก
เนี่ยเขาเอานี้ไปด้วยนะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปฉันฉันไม่มีพื้นที่มาอ่ะเอาไป
เราเขาว่ากันน้ำอ่ะ เขาจะเอาไปกันน้ำนะ
เออ แตกแตกสอง เรามีบล็อกเพื่อข้ามฝั่งนู้นได้ไหม เอา
ไม่รู้ ปิดนี้ก่อน แล้วเขาขุดต่อเพิ่ม
เสียงมันอยู่แถวนี้วะ
เขามีหกอัน
ต้องประสาทหลอนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อืมใช่ใช่
เอาหายเอาหายไปแล้วเอา
อุ้ย
เฮ้ยนั่น
นี่มันมีอีกหนึ่งตัวเห็นไหม
นั่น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 ฉันกำลังยิงเนี่ย เดี๋ยวมันก็หายไปอีกเนี่ยอยู่นิ่งๆได้ไหม เฮ้ย เออ
เอากูอะไร
กว่าจะแตก
เนี่ยเขามีเขามี มีต่อเพิ่มมีเก้ากับสี่อันอ่ะ
เหรอ
เออใช่ อ่ะเดี๋ยวเขาอ่ะ อ่ะ เก้ากับสี่อันอ่ะ
เอาไป
ก็เป็นเอ้ยเขาขอค่าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้จะวิ่งมา เดี๋ยวเขาขุดต่อเพิ่ม
มันจะตกลาวามันตกลาวามันตกลาวา
เฮ้ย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 ตัวประกอบเอ๊ะเอ๊ะ
ขึ้นยากเนี่ย ไม่ได้โอเค
อุ้ย
เฮ้ยเสียงไม่แถวนี้ว่ะ ฉันจะสำรวจหาแก๊สเอง แก๊สที่เกิดเกิดจากกฎตนเอง
ไอ้ดูเอ้ยมันมา ไอ้ตัวเนี่ย
นี่แก๊ส
เขาเพียง
อุ้ยสองตัวสองตัว
อยากเอาแกไปบ้านไปฆ่าคนอื่น
เฮ้ยเหี้ย
ฮ่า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 ไม่เป็นไร เฮ้ยเขาต้องการไปเอานั่นน่ะคุณดูเอ้ยมีแก๊ส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันไม่มีฉันไม่เหลือธนูละ
แต่เขายิงเอง
ฉันไม่เหลือธนูเนี่ยเร็ว
มันยากอ่ะ
ออกออกมาดิเออแค่นี้แหละ
มันยิงยากอ่ะ
โอ้มึงมาลุมดีเลย
กลับบ้าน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 
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย
ได้อะไรมาบ้าง
ได้เหรอ
อืม
ได้ทองไอ้เม็ดทองมาสิบอันไง
พอมาเขาขอ
อ่ะ
เอาต่อ
อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะ
เอาให้เขาเลย
มานี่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  อันนี้อ่ะเนี่ยไม่ทองไม่ทองอ่ะ ไม่ไม่ อ่ะไม่ทอง
เขาอยากได้ มันทำอะไรบ้าง
อ่ะ Enderman ตาเจ็บเนี่ย อยู่ Enderman จะบ้า
สีชมพูของเขาเหลือสามสองอ่ะ เฮ้ยมีแค่จริง
ตาย
เฮ้ยแค่สีแดงแค่สีแดง
ยิงฉันหน่อยยิงยิงให้ฉันหน่อยฉันเอาฉันยิงไม่ได้เพราะธนูฉันหมด
อ้าวธนูเปล่าๆนั่นน่ะ
ฉันไม่มีฉันมีแค่ลูกเดียวเอง
เอาเออ
กลับก่อนไหม
กลับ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  ไปไป
เออ
ได้มากี่อัน อืม ได้มากี่อัน ก็ได้อันนี้มาด้วยอ่ะ
เหรอ
เออเขาตัวแก๊สระเบิดอ่ะแล้วมาตู้มือกระเด็นใส่ตัวเขาเลย
จะเจ็บไหม
เจ็บดิ
เลือดเหลืออะไร
ตอนนี้หายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้อันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย สามอันอ่ะ
อืม
คุณไปเผื่อเผื่อเผื่อแล้วเราต่อไปต่อมา
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
ทำไมเราไม่ทำไมไอ้อ่านถามหน่อยทำไมไอ้อ่านไม่โดนไฟเพราะอะไร
ฮะ
เพราะเรากินแอปเปิลทองไง
ใช่
แอปเปิลทองแบบ
หัวโลนกดใหม่ใหม่จับขี้ไก่ใส่หัวโลน อ๋อไม่มีเจอซอมบี้เหรอ
เออใช่เจอข้างบน
หัวโลน
โกนใหม่
จับขี้ไก่
ใช่
ทำไมเวลเจอร์มาโลที่ที่กรงแพนด้าเนี่ยฮะ แล้วแพนด้าแม่งเสือกออกมาเนี่ย
ไม่รู้
แม่งเอ้ย อะไรอะไร creeper เหรอ
เกือบตก อยู่บนอ่ะ
สมหน้า
ฮะ
เอาไม่ไม่ได้ไม่เห็นไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เขาเห็นชื่ออ่ะเนี่ย เนี่ย
โอ้โดนกดไหวหมอยจับขี่ไก่ใส่โอ้ยได้แล้ว
นั่นนี่ เขาเห็นยายเอาถุงผ้าไปอ่ะยายน่าจะไปซักที่โรงพยาบาล
หัวโดนกดใหม่หมอยจับ สตรีม แค่นี้ไหมปิด สตรีม แค่นี้ไหม
ทำไมเอาแค่เนี้ย
เพราะเราไม่ได้มีอะไรกันมากเท่าไหร่ ชิวๆ
ไปเนเธอร์ต่ออีกไหม
เออพรุ่งนี้อ่ะกลับไปนอนกันเถอะไป
ไล่เฉยเลย
หัวโดนกดใหม่ใหม่จับขี้ไก่ใส่หัวโดน แอปเปิลทองไม่มีประโยชน์จริง
เฮ้ยหมาใครอ่ะ
ๆหมาคน
หมาที่อยู่ในกรง กรง หมาป่า เดี๋ยวเราไปต่อ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย จะเขียนอะไรสักหน่อยเว้ย ขายเนื้อไม่ได้ขาย คีย์บอร์ดเป็นอะไรวะเนี่ย
ใส่น่าจะพังแล้ว
ทุย
ผ่านไปหลายครั้งแล้วไง โอ้ยมันเสียงอะไร ไป ไป ตา
เอาใครใครส่งมาเนี่ยเรื่องเล่าสอนได้สนับสนุนโดย หรือว่าเราเขียนเอง
ไปต่อลุย
โถ่เฮ้ย
เนี่ยมีอีกไหมอ่ะของเขาเหลือสิบหกอ่ะ
ฉันเหลือสามสาม
แบ่งให้เขาหน่อยเขาสาแบ่งก็ตั้งสิบห้า
งั้นฉันเอา
ไอ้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 อย่างแบ่งอีกแบ่งอีกไม่ต้อง
สิบหกแล้วกันสิบหก
ไม่เหลือเท่าไหร่
สิบเจ็ด
แบ่งอีกนิดนึง ไอ้อย่างเอาสิบสี่ไป แบ่งคนละแบ่ง
สามสิบฉัน
เขาสิบแปดอีกแล้ว
ก็แบ่งไปให้หนูดิเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแม็กมาคิว
อุ้ยอีกโดนไฟ อืม ระวังนะ
เออเออว่ะ ไม่มี
เหรอ
แกสแก๊สฉันไม่มีลูกธนูด้วยดิเดี๋ยวคุณต้องปิดสตรีมแค่นี้เข้าใจไหม
ขอฆ่าเขา
โอ้ยอุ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 ้ย
เรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อุ้ย
ไหนวะ
นั่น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 มึงไม่เห็นเหรออุ้ยเหี้ยเอ้ย
เงียบหอย
ถ้ากูเอาถ้ากูมีลูกแต่แรกเลย
มึงฆ่าตัวอื่น
มาคิวมึงมาดิมึงมาดิ
พอเลยอุ้ย
ว่าคิวเขาเรียกว่าคิว
ไม่แบ่ง
มันจะแบ่งกันไงแบ่งกันไงแบ่งโอ้
มันออกไปลูกขยงเลยอ่ะ
ขยง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่งั้นก็ย่อดิมันจะไม่โดน นั่นแหละ
ลืมไปว่าต้องย่อด้วยว่ะ
เนี่ย เอา โอ้เกียร์สองตัวเลย
มีธนูไหม
พาไปแล้วตัวหนึ่ง
ข้างบนนั่นคุยเป็น Enderman เป็นอะไรก็ไม่รู้
ตายเรียบร้อยแล้ว สีชมพูของเขาเหลือยี่สิบหกอ่ะเอ้ยธนูปัก
เฮ้ยหลังหลังหลัง
โอ้ย
Enderman Enderman Enderman
แล้วเขาขอค่าตัวนี้ก่อน
นี่อะไรมาบ้างเนี่ย ใครให้ Enderman ใน Ender ในเนเธอร์ไม่เห็นจะมีหายสักอย่างเลยกลับดีกว่า
อืมก็เอาไปเอาธนูธนูใหม่ก็ได้
ฝากปิด stream แค่นี้ก่อนโอเคไหม
อืม
เดี๋ยววันไหนมาต่อดิ
แล้วพรุ่งนี้ห้าโมงต่อนะ พรุ่งนี้เพราะว่าเขาเรียนออนไลน์อ่ะ พรุ่งนี้ห้าโมงต่อ พรุ่งนี้ห้าโมง พรุ่งนี้เขาเรียนออนไลน์ เรื่องเล่าเช้านี้ อ่ะเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์มันเกี่ยวอะไรวะไอ้ จีไอ ไอเก โอเอ ไอรู
เงียบเงียบไว้
้
เพิ่มโปรตีนในทุกวันด้วย Dutch Mill Pro Lab
หนึ่งพฤษภาคม วันกรรมกร
ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนั้น เสียหายไปเยอะเลย แต่ชีวิตต้องสู้นะ มีสถานการณ์ล่าสุดมารายงานกับท่านผู้ชมนะครับ
กรรมกรข่าวของคุณกลับมาแล้ว
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน